เก้าอี้ข้างหน้าเลยครับผม วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับผมอาจารย์แดงกีตาร์นะครับ เป็นผู้ที่ผมเคารพรักนะครับ แล้วก็พวกเราหลาย ๆ คนด้วยครับผม นะครับผม พี่โดไลฟ์เลยครับ
เขาไลฟ์อยู่ เราจะบังหรือเปล่า ไม่รู้ เพจเลย
ขอบคุณครับ เชิญข้างหน้าเลยครับข้างหน้าเลยครับผม ครับก็
เนี่ยนั่งนี่
<laughs> โอเคครับทุกคนผมขอใช้ช่วงเวลานี้นะครับ อธิบาย อาจจะเป็นเกี่ยวกับการสรุปงานนะครับ ที่เราทำกันมา 3 วันนะครับ ก็
น้องเขามาเลย
ผมนะครับปิยวัฒน์หลุยลาภประเสริฐหรือว่าหลุยนะครับ เป็น Director นะครับ Thailand New Music and Arts Symposium นะครับ พร้อมกับพวกพรรคพวกนะครับเพื่อนนะครับ พวกเราเนี่ยทำงานเกี่ยวกับดนตรีและศิลปะสมัยใหม่ นะครับผม แล้วก็จนจริงๆเนี่ยก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ 2013 เลยนะครับ แล้วก็ค่อยๆทำมาเรื่อยๆนะครับ จนเป็นแบบที่เห็นนะครับ ในปีนี้นะครับเรายินดีเป็นอย่างมากนะครับที่ได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิ SCG นะครับในการจัดงานดนตรีและศิลปะ ซึ่งประกอบไปด้วยงานศิลปะทั้งหมดนะครับ 72 ชิ้นนะครับ ประกอบไปด้วยเพลงที่เป็นดนตรีนะครับ ทั้งหมด 45 ชิ้น